ค่ะเรามาดูระบบนวัตกรรมของที่เรากำหนดขึ้นมานะก็คือระบบเชื่อมฐานข้อมูลระหว่างสหกรณ์ กับของสสอคและสสชสอคิดว่าทุกสหกรณ์ก็คงจะเป็นศูนย์ประสานงานซึ่งเป็นการหน่วยงานที่ขึ้นมาใหม่คือการฌาปนกิจสงเคราะห์นะคะซึ่งที่เรากำหนดมานี้ก็เพราะว่าเราทำยังไงล่ะระบบงานของเราที่จะง่ายและสะดวกทุกสหกรณ์ก็คงจะเจอปัญหาเช่นกันที่จะตอบคำถามสู่พี่น้องสมาชิกที่เป็นของสมาชิกฌาปนกิจนะคะ ความเป็นมาต้องการพัฒนาในงานส่วนของโปรแกรมฌาปนกิจนะคะ ให้เป็นมาตรฐานนะคะถ้าเกิดเราใช้เมนวลนี้ความผิดพลาดก็ย่อมตามมา และต้องการเก็บข้อมูลไว้เป็นฐานข้อมูลเดียวกันเนื่องจากออมทรัพย์ครูกำแพงเพชรนั้นนะคะคณะกรรมการบริหารความเสี่ยง โดยการกำหนดไว้ในระเบียบว่า สมาชิกจะกู้เงินกับสหกรณ์นั้นจะต้องเป็นสมาชิกของสสอคและสสชสอเมื่อถึงแก่กรรมเงินก้อนนี้ก็จะนำไปชำระหนี้ และก็ง่ายสะดวกเมื่อสมาชิกเอ่อเจ้าที่ฝ่ายของสหกรณ์ตรวจสอบเป็นสมาชิกของครูไทยหรือสสชสอหรือยังเราถึงจะให้กู้ได้เพราะฉะนั้นข้อมูลจะเชื่อมฐานลิงก์ข้อมูลกันหมดนะคะตัดจ่ายจากระบบเงินกู้ ซึ่งก่อนนะคะ การนำเงินส่งส่งข้อล่วงหน้านะคะเราจะต้องเก็บเงินสดจากสมาชิกแล้วก็เป็นการยุ่งยากข้อมูลก็จะไม่ค่อยถูกต้องนะคะนั่นคือเราก็เปิดระบบขึ้นมา โดยให้กู้เงินค่ะ ให้กู้จากสหกรณ์โดยใช้เปิดวงเงินไว้เพื่อชำระหลักประกันความเสี่ยงโดยเฉพาะ เมื่อก่อนเราจะให้ตัดในสัญญาใดสัญญาหนึ่งที่มีอยู่ในสหกรณ์แต่เนื่องจากกฎหมายเปลี่ยนแปลงของผู้ค้ำประกัน เราทำยังไงล่ะที่จะไม่ให้สมาชิกเสียสิทธิ์รักษาสิทธิ์คงสภาพนะคะก็ให้เปิดวงเงินเงินกู้ฉุกเฉินประกันความเสี่ยงโดยเมื่อถึงกำหนดส่งเงินสงเคราะห์ล่วงหน้า ก็จะเพิ่มในสัญญานี้แล้วก็นำเงินส่วนที่เพิ่มนะไปชำระ ที่ของส่วนกลาง นะคะเพราะนั่นคือระบบแล้วก็เซตค่าคงที่แล้วก็จะถูกต้องนะคะรักษาสิทธิการเป็นสมาชิกแน่นอนค่ะเราก็คุมด้วยระบบโปรแกรมความผิดพลาดก็จะน้อยลงในส่วนนี้นะคะที่ความเป็นมาที่เราทำทำอย่างไรที่จะ บริหารงานส่วนนี้ให้เกิดความเชื่อมั่นและเชื่อถือได้นะคะเมื่อเราทำตรงนี้ได้สมาชิกก็จะเกิดความศรัทธาตามมาโดยความการบริหารงานของคณะกรรมการและฝ่ายจัดการ เมื่อสมาชิกมาใช้บริการหรือสมัครสมาชิกครั้งแรกเพียงกรอกข้อมูลนะคะข้อมูลก็จะลิงก์เชื่อมกันหมดระบบสหกรณ์ระบบของครูไทยและชุมนุม นะคะ เมื่อเราทำตรงนี้แล้วนะคะเราควบคุมด้วยระบบ เราเซตค่าคงที่ สิทธิประโยชน์ก็คงสภาพนะคะคือว่าความผิดพลาดน้อยลง เชื่อมโยงกับระบบงานที่มีอยู่กับระบบสหกรณ์เช่นระบบมูลหนี้ ระบบมูลหนี้เกี่ยวยังไงคะ การที่จะเป็นสมาชิกของสสอคและสสชสอนั้นจะต้องเป็นสมาชิกสหกรณ์ก่อนใช่ไหมคะเมื่อเราตรวจสอบสมาชิกคนนี้เป็นสมาชิกสหกรณ์เราแล้วเนี่ยสามารถสมัครเป็นสมาชิกของสกนี้ได้ นะคะแล้วระบบหนี้ล่ะเกี่ยวโยงยังไงระบบนี้ก็คือเกี่ยวโยงโดยทำสัญญากู้ค่ะ เปิดระบบให้กู้เงินโดยตั้งระบบคือชปคือเงินกู้ฉุกเฉินเพื่อชำระหลักประกันความเสี่ยง ตรงนี้เรามีให้สมาชิกได้เลือกการชำระคือกลุ่มที่เพิ่มในสัญญาเงินกู้ หรือในระบบเงินฝากอันนี้ก็จะเกี่ยวโยงไปในระบบเงินฝาก สำหรับคนที่คิดมากสมาชิกก็จะมีนะคะกลัวเสียดอกเบี้ยให้กับสหกรณ์ เราก็เปิดระบบเงินออมและเป็นการระดมทุนให้สหกรณ์อีกทางหนึ่ง โดยเปิดโครงการให้สมัครเอาเงินมากองไว้นะคะ สามแสน บาทแล้วให้อัตราดอกเบี้ยพิเศษ แล้วนำดอกเบี้ยส่วนที่ได้นะคะในแต่ละปีเนี่ยไปชำระเงินสงเคราะห์ล่วงหน้า ไม่เป็นของครูไทยและชุมนุม ถามว่าเงิน สามแสน ยังอยู่ค่ะแล้วเราก็ไปตัดจากระบบเงินฝาก คือให้โปรแกรมลิงก์ไปนะคะ ส่วนของระบบเว็บไซต์ล่ะเกี่ยวข้องยังไง ระบบเว็บไซต์นี่คือเราต้องการให้สมาชิกดูข้อมูลของตนเอง นะคะเดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้นำเสนอนะคะซึ่งขณะนี้เราก็ตั้งนิทรรศการไว้ข้างหน้าเอกสารทุกอย่างหมดแล้วตอนนี้นะคะที่เราจัดบูธไว้ข้างหน้าค่ะระบบเว็บไซต์ของสหกรณ์นี้เมื่อเข้าไปในเว็บไซต์ของสหกรณ์ คีย์ด้วยเลขเลขหกเลขของประจำตัวสมาชิกตามด้วยเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักก็ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนตัว ก็จะเข้าข้อมูลของตนเองได้เลยนะคะว่า มีมูลมีหนี้เงินฝากของเราเท่าไหร่นะคะแล้วเป็นสมาชิกครูไทยชุมนุมแล้วหรือยัง แล้วตัดจ่ายแล้วเงินเหลือเท่าไหร่ คือเราทำเพื่อจะบริการสมาชิกไม่ต้องเดินทางมาถึงสหกรณ์ไกลนะคะเสียเวลาเสียค่าน้ำมันรถนะคะภายใต้การ หก เอฟ ก็คือลดต้นทุนและประหยัดเวลาด้วย ลดการทำงานของเจ้าหน้าที่เมื่อเราทำตรงนี้แล้วนะคะประมวลผลเป็นไงคะถูกต้องและรวดเร็วรองรับโปรแกรมทุกระบบได้นะคะมีความเสถียรค่ะลองทดสอบโปรแกรมของเราแล้วใช้งานร่วมกันกับสหกรณ์ได้ มีความถูกต้องและแม่นยำโดยใช้ระบบแลนเชื่อมต่อนะคะ ส่วนเป้าหมายฐานข้อมูลของสหกรณ์เนี่ยค่ะจะต้องถูกต้องตรงกับส่วนกลาง โดยเราทุกคนเก็บเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าแล้วในแต่ละรอบไม่เหมือนกันใช่ไหมคะซึ่งเป็นคำตอบที่ศูนย์ประสานงานจะต้องตอบให้กับสมาชิกของสสอคและสสชสอ ตอนนี้ค่ะถ้าส่วนกลางประกาศว่าเดือนนี้จ่ายเงินจากสงเคราะห์ล่วงหน้านั้นกี่ศพเป็นเงินเท่าไหร่แล้วเราก็มาตัดในระบบเรา หลังจากตัดระบบเราแล้วเนี่ยทุกคนสมาชิกจะรู้เลยดูผ่านระบบเว็บไซต์ของสหกรณ์เงินที่จ่ายเงินสงเคราะห์ล่วงหน้านั้นเหลือเท่าไหร่ นะเพื่อเราเราจะยึดฐานข้อมูลของส่วนกลางโดยยึดประกาศที่แจ้งมาแต่ละที่ศูนย์ประสานงานได้รับในส่วนนี้นะคะ โปรแกรมสามารถจัดเก็บข้อมูลแสดงข้อมูลสมาชิกทั้งหมดนะคะโดยใส่ข้อมูลว่าระบุให้ใครผลประโยชน์เราจะมีทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีความง่ายต่อการใช้งานด้วยนะคะลดขั้นตอนการทำงานของน้องๆเจ้าหน้าที่แล้วก็สามารถพัฒนาพัฒนางานต่อยอดโดยไม่มีขีดจำกัด คือเราจะไปเปิดระบบโปรแกรมไว้นะคะ เครื่องมือที่ใช้ตรงนี้ก็คือของระบบฐาน Oracle นะคะก็เครื่องแม่ข่ายหรือตัวเซิร์ฟเวอร์นั่นเองคอมพิวเตอร์นะคะเครื่องคอมพิวเตอร์เขียนโปรแกรมแล้วก็เครื่องพิมพ์ระบบของเราใช้ Windows อยู่นะคะระบบอินเทอร์เน็ตแล้วก็เครือข่ายภายในคือเชื่อมต่อระบบแลนนะคะภาษาที่ใช้เขียนคือเครื่องสแกนรูปภาพตรงนี้คือเครื่องมือในการทำโปรแกรมในส่วนนี้ค่ะ ระยะเวลาเราช่วงระยะไปหกเดือนค่ะ นะคะตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม งบประมาณเราใช้น้อยค่ะ เพียงแปดหนึ่งหกหนึ่งแสนหกหมื่นบาทโดยเราก็มีเงินศูนย์ประสานงานอยู่แล้วใช่ไหมคะของครูไทยและชุมนุมตรงนั้นแหละค่ะเรานำมาใช้ ก็คิด แปดหมื่นบาท นะคะสองกองก็แสนหกหมื่นบาทตรงนี้ค่ะ ขั้นตอนการดำเนินงานตรงนี้ค่ะเราก็นำน้องๆเจ้าที่เราค่ะมานั่งคุยกันว่าการทำงานทุกวันนี้มีปัญหาอะไรในระบบของครูไทยและชุมนุมซึ่งเราเป็นศูนย์ประสานงานตอบคำถามยากมากค่ะบางอยู่หน่วยงานเดียวกันแล้วทำไมเก็บเงินสงเคราะห์ไม่เท่ากันตรงนี้ค่ะหลังจากเราทำตรงนี้แล้วทุกคนสมาชิกจะรู้หมดนะคะว่ามีเงินเหลือเท่าไหร่ประสานโปรแกรมเมอร์เสนอที่ประชุมคณะกรรมการนะคะแล้วก็จัดทำตรงนี้เราก็ทดสอบการใช้ขั้นตอนทั้งหมดนะคะเจ้าหน้าที่ทดลองใช้แก้ไขจุดบกพร่องและต่อเติมเติมได้ตลอดเลยนะคะความสำเร็จเราก็จะ ถือว่าประสิทธิภาพในการบริหารในการบริการสมาชิกมากยิ่งขึ้นในส่วนนี้ก็ลดความยุ่งยากซับซ้อนในการจัดเก็บเงินประจำปีเนื่องจากเราวิ่งตัดระบบนะคะเพราะฉะนั้นทะเบียนแต่ละรอบเราจะมีคุมทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ตัดเงินกรณีสมาชิกเสียชีวิต ที่จ่ายเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าไว้นั้น สี่พันแปดร้อย บาทเนี่ยเดือนนี้จ่ายเท่าไหร่แล้วเหลือเท่าไหร่เราสามารถดูที่เว็บไซต์ของสหกรณ์ได้เลยนะคะถือว่าเป็นการลิงก์เชื่อมข้อมูลฐานข้อมูลที่จะดูข้อมูลของแต่ละกองได้เลยนะคะอันนี้ขั้นตอนความสำคัญของโปรแกรมเรานะคะก็มีระบบงานสหกรณ์ของครูไทยชุมนุมระบบเงินฝากระบบหุ้นหนี้แล้วก็ระบบเว็บไซต์นะคะตรงนี้ก็เป็นส่วนของเอ่อในแต่ละตัวที่เรากำหนดไว้นะคะส่วนรายละเอียดนั้นเดี๋ยวให้น้องเขาเอ่อ เข้าโปรแกรมให้ดูนิดนึงนะคะเพื่อเป็นการนำเสนอของเราจะได้สมบูรณ์นะคะ
เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูตัวอย่างในระบบโปรแกรมนะครับ ในส่วนของระบบข้อมูลสมาชิก เราจะดูจากระบบการสมัครสมาชิกเป็นเบื้องต้น อันนี้ก็คือจะเป็นการ จับหน้าจอนะครับ เป็นวิดีโอไฟล์มาให้สมาชิกทุกๆท่านดู ให้คณะกรรมการทุกท่านดูว่าระบบของเราสามารถใช้งานได้จริง เป็นการแสดงผลในผ่าน Windows วันนี้นะครับ Windows เราสามารถแสดงรูปภาพของข้อมูลสมาชิกได้ โดยข้อมูลสมาชิกในแต่ละอย่างไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงิน หรือว่าข้อมูลรูปภาพ เราสามารถรันได้บน Windows นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของระบบครูไทย ในหน้าจอนี้นะครับ เราก็จะมีการแสดงผลว่าครูไทยของสมาชิกท่านนี้มีผู้รับผลประโยชน์คือใคร ในแต่ละรอบปีครับ มีการหักเงินเป็นจำนวนเท่าไหร่ ยอดเงินคงเหลือเท่าไหร่ ฐานข้อมูลในการเป็นสมาชิกจะแสดง ในหน้าจอข้อมูลสมาชิกทั้งหมดนะครับ อันนี้จะเป็นการกำหนดค่าคงที่ ที่สำคัญคือการประมวลผลเรียกเก็บรายปี กับการประมวลผลตัดยอด ถ้าเป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆ เดี๋ยวผมใช้ดูระบบการประมวลผลตัดยอดประจำปี จากส่วนกลางจะกำหนดว่าในแต่ละรอบนะครับ จะมีการตัดยอดของสมาชิกท่านละเท่าไหร่ ทั้งหมดของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกำแพงเพชรจะมีทั้งหมด สิบสอง รอบในปีที่ผ่านมา ในแต่ละรอบจะมีการจัดการในยอดเงินที่ไม่เท่ากัน ในการออกแบบระบบโปรแกรม เราสามารถแบ่งเป็นยอดในแต่ละช่วงของสมาชิก ให้จัดเก็บตรงกับยอดที่ส่วนกลางเขากำหนดมาได้ โดยใช้ระบบการประมวลผลเรียกเก็บ โดยการเรียกเก็บนั้นก็จะหักจากเงินฝาก หักจากเงินกู้ และให้สมาชิกนำเงินมาชำระด้วยตัวเองที่สหกรณ์นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งที่สำคัญคือตัวอย่างการตัดจ่ายศพ จากส่วนกลางเขาจะแจ้งยอดมานะครับว่าในแต่ละเดือนนั้นมีสมาชิกเสียชีวิตกี่คน เป็นจำนวนเงินกี่บาท ในทางของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกำแพงเพชร ก็จะทำรายการตัดจำนวนเงินตามยอดที่ส่วนกลางแจ้งมา โดยผ่านระบบคอมพิวเตอร์ สมาชิกสามารถทราบได้เลยนะครับว่าณวันนั้นสมาชิกเขาเหลือเงินเท่าไหร่ในระบบของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกำแพงเพชร รายงาน ในรายงานเราก็จะออกแบบรายงานตามระบบโปรแกรมที่เรากำหนดไว้นะครับ รายงานทุกๆอย่างเราสามารถ สำรองไฟล์เป็น Excel ได้ เซฟเป็นไฟล์เป็น พี ดี เอฟ ได้ และที่สำคัญคือการสำรองข้อมูล ในระบบของ เชื่อมฐานข้อมูลนี้นะครับ เราจะสำรองฐานข้อมูลเก็บไว้ได้ เพื่อเป็นความปลอดภัย นอกจากการที่เราบันทึกไฟล์ไว้ในระบบ เราสามารถใส่ใน external hard disk ได้ โดยแบ่งการเก็บรักษาตามลำดับความสำคัญของผู้มีอำนาจรับผิดชอบนะครับ
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ส่วนรายละเอียดนั้นนะคะก็จะ เราได้นำเสนอตั้งบูธไว้ข้างหน้านะคะ โดยจะมีเอกสารมีแผ่นซีดี มีคู่มือในการทำงานนะคะสหกรณ์ท่านใดที่จะสนใจนะคะก็ยินดีนะคะค่ะ